เคยไหมเวลาไปเดทเรารู้สึกแบบเฮ้ยฉันไม่โอเคเลยคือแบบไม่ไหวแล้วแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเว้ยแบบอยากกลับบ้านแล้วเรามีวิธีเผ่นออกจากเดทแบบนี้ยังไงได้บ้างไปดูกัน ข้อแรกที่แนะนำเลยนะก็คือไม่ต้องให้เขามารับเราไปเองได้เราสตรองอยู่แล้วเราขับรถไปเองก็ได้ถ้าเราไม่มีรถเราก็นั่ง บี ที เอส ไปเองก็ได้เวลาเจอเดทแย่ๆเนี่ยเราจะได้รีบชิ่งได้ทันทีไม่ต้องไปนั่งรอเขาเด็ดขาดข้อสองที่แนะนำให้ทำเนี่ยอาจจะต้องมีการแสดงนิดนึงนะหรือว่าเตรียมกับเพื่อนไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยวันนี้เราจะไปเดทแล้วแล้วถ้ามันไม่โอเคจริงๆอ่ะก็คือโทรหาเพื่อนแล้วแกล้งทำว่ามีธุระด่วนพอเดทไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราอยากคุยต่อไหมเราอยากไปต่อไหมถ้าเราอึดอัดมากๆแล้วเราอยากกลับมากๆแล้วอะทำเป็นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็อาจจะแบบเท็กซ์หาเพื่อนบอกว่าแบบเฮ้ยมึงโทรมาหน่อยดิและให้เพื่อนโทรมาแล้วก็วางไว้แป๊บนึงแล้วก็เพื่อนก็โทรมาใช่ไหมทำเหมือนมีธุระด่วนอะทุกคนหรือมีเรื่องอะไรฉุกเฉินก็ได้สักเรื่องนึงแบบเฮ้ยจริงเหรอโอเคโอเคแบบให้ไปตอนนี้เลยใช่ปะเออเออได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันแล้วก็บอกเขาไปเลยว่าแบบเฮ้ยเธอขอโทษจริงๆนะไว้ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะแต่วันนี้เราขอไปก่อนแล้วก็ชิ่งไปเลยไม้ตายสุดท้ายนะที่เด็ดขาดสุดๆเลยก็คือเกริ่นไว้ก่อนเลยข้อนี้คือแนะนำไว้นะคือกันไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าบอกไว้ก่อนเลยสถานที่ที่เราไปหรือร้านกาแฟวันไหนที่เราไปอ่ะเราใช้เวลากับเธอได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะพอดีเรามีธุระต่อคือถ้ามันไม่ประทับใจเนี่ยเราก็จะได้ชิ่งได้ทันทีโดยไม่ต้องมาแสดงหรือว่าไม่ต้องมา acting อะไรก็คือจบชั่วโมงปุ๊บก็คือไปเลยแต่ถ้าประทับใจเนี่ยเราก็จะชวนเขาไปต่อได้แต่ว่ากันไว้ก่อนดีกว่าในในกรณีที่แบบเอ้ยไม่ประทับใจจะได้ไม่ต้องมานั่งอึดอัดหรือต้องมานั่งโกหกอะไรกันเราหวังว่าเทคนิคเนี้ยจะช่วยให้เพื่อนๆที่เจอเดทแย่ๆเนี่ยสามารถเผ่นแล้วก็เอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นๆได้เร็วมากขึ้นนะแล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมีเรื่องอะไรหรือมีทริคอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย